นี่ก็ต้องมาค้ำ ต้นสะเดานะครับเพราะว่าต้นเขายาว ถูกลมตีซะเอียงเลยนะครับ มาดูครับนี่ กำลัง ขุดตอหม้อนะครับเสาหน้าบ้านนะฮะ ลึกมากเลยนะครับผม นี่เสาหน้าบ้านนะ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็น ตอหม้อ ตอหม้อที่จะทำกำแพงขึ้นมา เพื่อจะวางป้ายนะครับ ป้ายหน้าบ้านนะ Kuanphana Garden ครับผมแล้วก็ มาดูตอหม้ออีกหลุมนึงนะครับนี่ครับ ตอหม้อก็คือ ก็คือเป็น เสาสองต้นนะครับ หน้าบ้านเนี่ยประตูจะกว้างประมาณหกเมตรนะฮะ เสานี่ก็เป็นหน้า สี่สิบห้านะครับผม สี่สิบห้าเซนนะ ความกว้างหกเมตร ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็มาดู เราก็มาดูนะฮะ ด้านหน้า ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยววันเสาร์เนี่ย จะมีต้นมะม่วงยักษ์ ครับเดี๋ยวเราก็จะแกะ อันนี้กิมจูนะ กิมจูนะครับมาดูด้วยครับว่า ลูกเขาใหญ่แค่ไหนครับเปิดถุงกันเลย เอาอย่างนี้เลยครับนี่ โอ้โห นะครับ ปึ๊บ นะฮะ <laughs> อันนี้ กิมจูนะ กิมจูก็มีประมาณสัก น่าจะ เจ็ดแปดลูกนะ กิมจู แล้วก็ นี่นะครับก็อีกประมาณสักสองอาทิตย์นะน่าจะรับประทานได้แล้ว ก็เก็บก่อนนะครับเราก็ปลูกไว้เหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหงเป่าซือกันครับว่าหงเป่าซือนั้น ยังไงกันบ้างเข้าไปดูหงเป่าซือครับผมครับผมแล้วก็ลองมาเปิดดูก่อนนะครับ โอ้อันนี้ละมุดนะละมุด ครับ ก็ ยังไม่สุกนะละมุดนะ พอดีเขาเจาะบาดาลแล้วก็ น้ำหินน้ำปูนเนี่ยมาไหลท่วม ท่วมโคนเขานะครับ ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะแต่นี่เขาออกลูกเยอะเลยนะ นี่ เขาออกลูกเต็มเลยนะ ออกลูกเต็มเลยนี่ครับ ออกลูกเยอะเลยนะ นะแต่ลูกเขายังเล็กอยู่นะดีครับ มี อีกสิบกว่าลูกนะครับอ้าวตอนนี้เรามาดู หงเป่าซือครับ เป็นยังไงกันบ้าง หงเป่าซือโอ้โหลูกใหญ่ๆเบ้งๆ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวดูครับครับตอนนี้เราจะมาเช็คหงเป่าซือนะครับอันนี้คือหงเป่าซือนะ นี่คือหงเป่าซือนะครับลูกใหญ่แล้วนะ แล้วก็หงเป่าซือครับอันนี้ต้นนี้หงเป่าซือแต่ว่ามีแมลงนะฮะสีแดงๆ เข้ามา ในถุงได้นะครับ มารับประทานฮะ นี่ครับหงเป่าซือนะ นี่อันนี้ก็ลูกใหญ่นะครับนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็อีกสองลูก แล้วก็ จะมี นี่นะครับ หงเป่าซือนี่ ออกประมาณสิบกว่าลูกครับ นะฮะก็มีด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างอยู่ที่โคนเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะห่อเขาไว้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่า ลูกนี้นี่ แมลงก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวต้องห่อแยกแล้วนะฮะ นะครับผมครับ ผมก็ซื้อครับผม ครับอีกสักครู่หนึ่งฝนก็คงจะตกแล้วนะฮะเพราะว่าฟ้านี่ครึ้มๆมาแล้วครับ ครับเราก็ได้เห็น สวนชัดขึ้นนะครับเพราะว่า วัชพืชนี่โดนตัดไปแล้วนะฮะ เราก็จะได้เห็น ความชัดเจน ของการเจริญเติบโตของ พืชผลนะครับ ในสวนนะฮะมากขึ้น ครับผม ก็ดูครับ นะฮะ เขาก็เจริญเติบโตดีครับ
ขวัญพนา คารา โม เดล